ครับสวัสดีมิตรรักชวนชมทุกท่านนะครับ วันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากตัดไม้สี เรามีวิธีมาแนะนำนะครับ อันดับแรกเราจะใช้ลวดจากสายไฟ หรือใครมีลวดดัดบอนไซก็ใช้ได้นะครับ อันนี้แบบประหยัดเผาใช้เองค่ะ เราก็จะใช้ลวดเบอร์ 2.5 นะครับ พันกับกิ่ง2กิ่งเพื่อยึดกันไว้ แล้วก็พัน ยาวๆขึ้นไปยันยอดเลยนะครับ กิ่งไหนที่ไม่ต้องการเราตัดทิ้งไป มันเกะกะ แล้วเราก็มาพันลวดกันต่อเลยจ้า พัน45 องศานะครับ ความ กว้างของ การวนลวดก็ประมาณ1 นิ้ว พันไปพันไปจนถึงยอดไปเลย พันอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดพัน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  ช่วงนี้ช่วงพันอาจจะขายได้ต้นละเป็นพัน <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องใช้ลวดอีกเส้นหนึ่งเพราะว่าลวดมันอ่อนมันจะดัดไม่ได้ เราก็จะฝากไว้กับกิ่งอย่างนี้อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อการวนลวดที่ง่าย แล้วเราก็จะวนขึ้นไปขึ้นไปเหมือนเดิมครับ ตามรอยเส้นแรกขึ้นไป พัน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 ไปเลยครับ จากต้นไม้หลักร้อย เราพันเสร็จแต่งให้เขาสวย เราอาจจะขายได้หลักพันนะครับ แล้วก็พันตามรอยเก่าขึ้นไปเลยครับ พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆพันไปเต้นไปอโยกเยกโยกเยกอะเถอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อชึบชึบชึบมันแล้วครับ โอเคเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดัดกัน อยากให้มันไปทิศทางไหน ตอนนี้จะทำให้เป็นทรงตกกระถางนะครับ เราก็ดัดลงไปเลย โค้งซ้ายโค้งขวาตามใจเรา ค่อยๆดัดไปนิดทีละนิดทีละหน่อย โค้งซ้ายโค้งขวาดัดไปโลด ดัดให้ถึงปลายเลยครับ ท่านกิ่งมันไม่ตรงก็บิดหน่อย ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนกระถางเราก็จะยกเอียงอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะ ทรงตกกระถางให้เรา บัดกิ่งนี้เราก็จะตั้งให้ตรงนะครับ เพื่อเป็นยอดเมนที่จะตั้งสูงขึ้นไป ขาลวดแป๊บมาแล้วลวด อย่าลืมนะครับ เวลาพันฝากกับกิ่งเล็กไว้ก่อน ชึบแล้วเราก็จะมาพันกับกิ่งหลักที่เราจะต้องการพัน พันเหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อกี้นี้เลย แต่อันนี้กิ่งเขาเล็กเราใช้แค่เส้นเดียวพอ พอเสร็จแล้วก็ตั้งดัดโค้งไปโค้งมาอย่างนี้ เดี๋ยวพอเขาโตเขาจะสวย ทีนี้เราจะโน้มกิ่งด้วยลวดอีกหนึ่งเส้นนะครับ มัดกับกระถางไว้แล้วก็ดึงให้เขาตกกระถางลงมาปึ๊บพอกิ่งเขาแตกแขนงแล้วจะสวยเสร็จแล้วครับ